สวัสดีครับ ก็มาพบกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์กันอีกนะครับ วันนี้ผมจะให้ดูครับที่สะสมไว้ ที่ผมบอกฮะ เเป็นข้าราชการบำนาญแต่สะสมพระมาตั้งแต่ ตั้งแต่เด็กตั้งแต่วัยรุ่นสิบกว่าขวบนะครับเพราะชอบ ก็ได้ มรดกของปู่บ้าง พ่อบ้างน้าอานะครับก็สะสมมาเรื่อยๆแล้วก็มาเป็นข้าราชการก็ไปเจอ เพื่อนฝูงที่ชอบพระแล้วก็ผู้ปกครองนะครับเพราะว่าผมเป็นครู ตอนนี้ก็เกษียณออกมาแล้วหลายปีครับก็สะสมไว้ ที่ได้มาก็ยังไม่เคยขายไม่เคยปล่อยพระนะครับตอนนี้ก็เลยอยากจะ เอามาให้กับผู้ที่อนุรักษ์พระแล้ว ที่ชอบส่องพระนะครับก็เดี๋ยวมาดู ดูคลิปวิดีโอผมว่าพระผมที่เก็บไว้เนี่ย เก่าจริงไหมเออเช่าไปบูชาบ้างอะไรบ้างก็ มีให้เป็นบางส่วนนะครับเอาเดี๋ยวมาชมกันเลยครับ คลิปนี้ก็มาชมพระสายใต้กันบ้างนะครับ รายการกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ ก็ลงใน You Tube นะครับแล้วก็ทาง TikTok แล้วก็ส่งไปทางไลน์ทักทายกันมาเยอะนะครับ ก็ให้ความรู้กันนะครับว่าการดูพระดูยังไง แล้วมีพระ ภาคไหนมั่ง อย่างเช่น พระสองพิมพ์เนี้ย เป็นของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะ สามสามองค์บนเนี่ยจะเป็น กรุ นางตานะ กรุนางตาส่วนอันนี้จะเป็นกรุวัดท่าเรือนะ ของนครศรีธรรมราช มาดูกรุนางตราก่อน นะเป็น นาคปก แล้วก็จะมีพระอยู่ตรงนี้องค์หนึ่ง นี่สัญลักษณ์ นะครับ กุท่าเรือเห็นไหมฮะเนื้อนี่จะพุน เหมือนกับ เอ่อ พระกุบ้านกลางนะเนื้อ แต่เนื้อดินนี่ละเอียดนะ แต่การ ผุก่อนที่อยู่ใน ในในในกรุนะครับ นะ เนื้อจะ ออกขรุขระเป็นหนังคังคกเลยอันนี้เนื้อดินนะ องค์นี้ก็จะละเอียดขึ้นมาหน่อยอยู่ที่การ เอ่อการเก็บแล้วก็อยู่ในกรุด้วยว่าอยู่ในข้างบนข้างกลางหรือข้างล่างอะไรเงี้ย แต่เป็นพระที่ เนื้อ เนื้อแกร่งมาก นะครับเนี่ย เนี่ย เคาะกัน ก็ให้ท่านชมกัน อันนี้กรุนางตานะครับ พิมพ์ นาคปก แล้วก็มีเนื้อชินด้วยนะ อันนี้เอาเนื้อเอาเนื้อดินมาให้ดู ไม่ได้เอาเนื้อชินมาให้ ดูเอาเอาเนื้อดินฮะแล้วเนื้อชินก็มี อันนี้นี่มาดูกุ ท่าเรือนะครับกุวัดท่าเรือ เป็น เป็น พระนั่งขัดสมาธินะครับปกโพ ซุ้มเรือนแก้วนะ นี่กุท่าเรือ ถ้าเป็นพุทธชินราชก็จะเป็นนั่ง ปางมารพิชัยอันนี้เป็นปรางขัดนั่งขัดสมาธินะ เรียกว่า พระปกโพซุ้มเรือนแก้ว กุวัดท่าเรือนะ ของนครศรีธรรมราช ก็มีคน แบ่ง เอาไปบูชากันนะครับหลายท่าน นะ ในราคาที่ พูดคุยกันได้นะครับ ใครจะมาแบ่งปันก็เรียนเชิญนะครับนะ ผมเป็นข้าราชการครูบำนาญ คนโขทัย ได้สะสมพระไว้ จาก ปู่จากพ่อมาอีกทีหนึ่งครับเขาเก็บไว้ ตอนนี้เราก็ มีลูกมีหลานก็ เขาก็นำไปใช้บ้างแล้ว นะฮะผมก็เลย ได้คำแนะนำจากลูก ให้ มาแบ่งปันให้กับคนอื่นใช้กันบ้างนะครับผมก็ เอามาลง You Tube ให้ท่านชมกัน เบอร์โทรศัพท์ Line ไอ ดี ก็มีอยู่ทาง ใต้คลิปวิดีโอ โอเคคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ นะฮะท่านใดที่ จะพูดคุยกัน มีพระอะไร ที่แปลกๆก็ส่งมาให้ ชมกันได้หรือ เจอพระไม่รู้กรุไหนกรุไหน ก็ส่งมานะครับ ส่งมาทางไลน์ ก็ได้ส่งมาทาง เฟซบุ๊กก็ได้นะครับ ก็จะดูให้ ถ้าพระ กุไหนที่ไหนที่ผมรู้ผมก็จะบอกให้นะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณสวัสดีครับ